สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ อยู่กับผมในช่อง pokpok fishing นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้แอปน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ แอปน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยเป็นแอปที่จำเป็นมากๆครับสำหรับนักตกปลาที่ตกปลาแม่น้ำตกทะเลหรือตกชายฝั่งนี่ครับแอปนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆครับ ไปดูการติดตั้งกันเลยครับ เข้าไปที่ Play Store ครับ ค้นหาครับ พิมพ์คำว่าน้ำขึ้นน้ำลงครับ ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมาแอปจะเป็นแอปที่อยู่ด้านบนสุดนี่นะครับ เช็คน้ำขึ้นน้ำลงฟรีกดเข้าไปเลยครับ กดติดตั้งครับ แอปนี้สามารถโหลดได้ทั้งระบบของ iOS และ Android นะครับ ติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ ต่อไปเข้าไปที่แอปกันเลยครับ ก็จะถามว่าอนุญาตให้น้ำขึ้นน้ำลงใช้ข้อมูลตำแหน่งของอุปกรณ์นี้ไหม กดอนุญาตเลยครับ เสร็จแล้วจะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ หน้านี้จะบอกภาพรวมทุกอย่างเกี่ยวกับน้ำคร่าวๆนะครับ บอกอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ข้างบนฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่เขียนว่าข้างขึ้นเนี่ย คือเขาจะบอกว่าวันนี้เป็นข้างขึ้นหรือเป็นข้างแรมนะครับ ส่วนตรงกลางคือวันที่ของวันนี้นะครับ ส่วนขวามือเนี่ยจะบอกอุณหภูมิทั่วไปของวันนี้นะครับ มาดูในกราฟกันบ้างนะครับ ฝั่งที่เป็นสีเทาสองฝั่งนี้นะครับ คือช่วงเวลาในตอนกลางคืนนะครับ ส่วนสีเหลืองตรงกลางเนี่ยคือช่วงเวลาตอนกลางวันนะครับ มาดูฝั่งซ้ายมือตัวเลขที่เป็นแนวตั้งนี้นะครับ อันนี้คือความสูงของระดับน้ำที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลนะครับ ส่วนแถบข้างล่างที่เป็นตัวเลขอันนี้คือช่วงเวลาภายในวันนี้นะครับ ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนมาจนถึงเที่ยงคืนของวันนี้นะครับ ส่วนเส้นที่ขึ้นลงขึ้นลงอยู่นี้ อันนี้คือการไหลเวียนของน้ำนะครับ ส่วนเส้นสีแดงนี้คือเวลาณปัจจุบันตอนนี้พร้อมบอกความสูงของระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลครับ เรามาดูกันข้างล่างนะครับ ข้างล่างที่เขียนว่าน้ำลงเนี่ย อันแรกคือ น้ำจะลงครั้งแรกเนี่ย น้ำลงครั้งแรกเลยเนี่ย ตอนตี 2:38 นาทีที่ผ่านมานะครับ คือเมื่อคืนนี้ตอนตี 2ครับ แล้วจะลงอีกครั้งหนึ่งตอนบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ อันนี้คือน้ำลงสุดนะครับ เป็นจุดน้ำตายนะครับ ตอนน้ำลง ส่วนฝั่งที่เขียนว่าน้ำขึ้น อันนี้ก็คือน้ำขึ้นสูงสุดนะครับ ขึ้นสูงสุดเมื่อคืนนี้ตอนสูงสุดเมื่อเช้านี้ตอน 8:49 นาทีครับ สูงสุดครั้งแรกนะครับ จะขึ้นสูงสุดอีกครั้งหนึ่งตอน 3 ทุ่ม 38 นาทีนะครับ อันนี้คือจุดน้ำตายนะครับทำไมเราต้องพูดถึงจุดน้ำตายนะครับ จุดน้ำตายคือจุดที่น้ำจะหยุดนิ่งนะครับ ปลาก็จะหยุดกิจกรรมหากินนะครับ คือจุดน้ำตายเนี่ยคือเวลาพักผ่อนของปลานะครับ ปลาจะตอบสนองต่อการล่าต่อการกินเหยื่อก็ต่อเมื่อน้ำไหลนะครับ ส่วนเส้นกราฟเนี่ย เส้นกราฟที่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ย ข้อดีของเส้นกราฟนี้นะครับ คือสามารถบอกความเชี่ยวของน้ำได้นะครับ ถ้ากราฟตั้งชันแสดงว่าน้ำไหลแรงนะครับ ถ้าเกิดกราฟค่อยๆขึ้นแล้วค่อยๆลง ก็แสดงว่าน้ำจะไหลเอื่อยๆนะครับ ข้อดีของแอปนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเราสามารถดูระดับน้ำของวันข้างหน้าได้นะครับ ดูยังไงกดแล้วก็กดเลื่อนไป อย่างผมจะไปตกปลาวันอาทิตย์ผมก็เลื่อนไป ผมก็จะเลื่อนไปเนี่ยวันอาทิตย์ โอเควันอาทิตย์ ผมก็จะมาดูระดับกราฟ ดูระดับน้ำ ดูเวลาอะไรตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย การที่เราจะดูน้ำเนี่ย เราต้องเข้าไปดูในไปโหลดสเกลน้ำของกองทัพเรือนะครับ มาดู แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะครับ สะดวกสบายนะครับ ใช้แอป ก็ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูกันว่าตำแหน่งของเราที่เราจะตกเนี่ย เราควรจะดูจากตรงไหนนะครับ กดไปที่ขีด3ขีดด้านบนนี้ครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ อันนี้จะเป็นหมุดแต่ละหมุดที่อยู่ในทะเลนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะใช้หมุดไหนให้กดดูที่แผนที่ครับ กดเข้าไปก็จะขึ้นแผนที่ตรงนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้คือหมุดที่อยู่ในที่ต่างๆนะครับ เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยหมุดของอ่าวไทยเราเนี่ยนะครับ จุดสีฟ้าๆเล็กๆ อันนั้นคือจุดที่ผมอยู่นะครับ อย่างผมจะไปตกที่ปากแม่น้ำตรงสมุทรปราการตรงนี้ปึ๊บผมก็กดเข้าไปที่หมุดแล้วก็กดวิวเลยครับ แล้วก็จะขึ้นสเกลน้ำมาเป็นแบงคอกเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะเป็นสเกลน้ำอันนี้ขึ้นมาให้เราดูปกติเลยนะครับ ดูเดินหน้าได้ครับ ยังดูเดินหน้าได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผม อยากจะนัดกับทีม นัดกับเพื่อนๆ อยากจะไปตกแถวภาคใต้นะครับ ถ้าจะไปภาคใต้ ผมก็จะดูตรงนี้ กดเข้าไปที่ขีดสามขีดเหมือนเดิมครับ ดูที่แผนที่นะครับ อย่างผมจะไปภาคใต้ใช่ไหม มันก็จะมีจุดอยู่ตรงประจวบคีรีขันธ์นะครับ ผมก็จะไปกดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดวิวปึ๊บ มันก็จะเป็นมาตรน้ำของทางประจวบคีรีขันธ์เลยนะครับ ก็จะบอกทุกๆอย่างเกี่ยวกับเราความสูงของระดับน้ำขึ้นกี่โมง ลงกี่โมง ตายกี่โมงนะครับ ระดับน้ำสูงเท่าไหร่นะครับ กลับไปที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาของผมก่อนนะครับ อันนี้คือระดับน้ำคร่าวๆนะครับทำไมผมถึงบอกว่าเป็นระดับน้ำคร่าวๆ เพราะว่าหมุดที่ปักอยู่น่ะ หมุดที่ปักที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ คือหมุดที่ปักอยู่ในทะเลนะครับ กว่าน้ำจะไหลมาจนถึงจุดที่เราตกเนี่ย ต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ คือเราจะต้องเผื่อเวลาน้ำตายเอาไว้นะครับ เผื่อเวลาน้ำตาย เราจะต้องเผื่อเวลาน้ำตายไว้ 5 นาที 10 นาที 20 นาที ครึ่งชั่วโมง แล้วแต่ความใกล้ไกลของจุดที่เราตกกับหมุดที่ปักอยู่กลางทะเลนะครับ อันนี้ก็ต้องคร่าวๆเอาดูว่าจะประมาณกี่นาทีนะครับ หรือเราอาจจะดูจากน้ำก็ได้ พอน้ำเริ่มเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ก็ใกล้จะถึงจุดน้ำตาย ช่วงนั้นปลาจะไม่กินเหยื่ออยู่แล้วครับ หรือจะตอบสนองต่อการกินเหยื่อน้อยมาก จะไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับ ก็ ต่อไปเราก็จะมาดูครับ แถบข้างล่างนี่มีอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นรูปบ้านก็คือปุ่มโฮมก็คือหน้านี้นะครับ อันที่สองก็คือ อันนี้จะเป็นดิถีของดวงจันทร์นะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องดูเรา ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ อันนี้ก็จะบอกอุณหภูมิ อุณหภูมิทั่วไปของวันนี้นะครับ ก็จะบอกว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ แต่มันจะมีข้อดีตรงนี้คือ มันจะสามารถบอกแรงลมให้เราได้นะครับ ผมชอบตรงนี้แหละบอกแรงลมได้ เวลานั้นเราก็จะได้รู้ว่าเราควรตีทางไหน อย่างไรยังไงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแผนที่ก็ไม่มีอะไรครับ แผนที่เฉยๆ อีกอันนึงก็เป็นการตั้งค่า อันนี้เขาตั้งค่ามาให้แล้ว เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขานะครับ หวังว่าน้าๆทุกคนคงจะดูเข้าใจนะครับ ค่อนข้างมีประโยชน์กับน้าๆนักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ ก็ผมขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง pokpok fishing ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ